สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟแฮมสินไว้กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราพาเจ้า MG GS 1.5 Turbo X Sunroof นะครับผมไอคันด้านหลังผมนี่เองนะคันสีส้มนะฮะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพาไปชมว่าไอ้รุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไง มันมีความน่าใช้อะไร แล้วมันมีจุดด้อยอะไรบ้าง จุดที่เราต้องดูแลรักษาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลกันก่อนนะครับผมคันนี้ MG GS 1.5 Turbo X Sunroof ปีโมเดล 2018 จดทะเบียน 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 20,300 กิโลนะฮะราคาจำหน่าย 569,000 บาทนะฮะราคาตอนออกห้างป้ายแดงรุ่นนี้อยู่ที่ 990,000 บาทนะครับเดี๋ยวลองมาตัดสินใจกันดูนะว่าไอ้คันนี้มันมีจุดดีจุดด้อยอะไรบ้างนะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะฮะด้านหน้านะครับผมไฟหน้าคุณจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนหลอดฮาโลเจนนะครับก็หรือหลอดไส้ธรรมดาการดูแลรักษาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะอยู่ที่หลักร้อยกว่าบาทนะครับผมในส่วนของกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังสีดำนะฮะมีโลโก้ MG อยู่ตรงกลางนะครับการดีไซน์ของตัวรถด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นทรง diamond นะฮะทรง diamond cut นะฮะเอาเหลี่ยมมุมของเพชรมาประกอบกับการดีไซน์รถทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีพลังมันดูดุขึ้นมันดูมีเหลี่ยมมีสันมีมิติขึ้นนั่นเองนะครับผมที่กันชนด้านหน้านะฮะก็จะเป็นกันชนสีดำด้านนะครับมีช่องดักลมที่เป็นตะแกรงรังผึ้งนะฮะดูออฟโรดดีเนาะแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านซ้ายและขวาพร้อมไฟ daytime running light ที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับผมไฟ daytime ที่แทรกเข้ามาตรงนี้ก็ทำให้มันดูทันสมัยขึ้นมันดูมีอะไรในยุคใหม่ๆนั่นแหละนะฮะทีนี้ที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วมานะฮะระบบเบรกที่ใช้เนี่ยของรถรุ่นนี้ก็เป็นดิส4ล้อด้านหน้าก็จะมีรูระบายความร้อนให้กับดิสเบรกด้วยนะฮะในส่วนของช่วงล่างของเจ้าคันนี้ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น multi-link นะฮะมีเหล็กกันโคลงให้หน้าและหลังเลยนะครับการยึดเกาะถนนถามว่าโอเคไหมอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีมากนะฮะความนุ่มสบายก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้นุ่มมากแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้างมากจนเกินไปนะครับผมด้านบนนะฮะที่กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวในตัวพร้อมหลอดไส้นะฮะดูแลรักษาไม่ยากเลยนะผมหากมีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนกระจกมองข้างเกิดชำรุดเสียหาย ราคาซ่อมบำรุงก็ไม่แพงมากนะฮะเพราะว่าเป็นหลอดไส้ธรรมดาเนาะเบิกห้างไม่เท่าไหร่หรอกนะที่มือจับประตูนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมระบบ keyless นะฮะมีปุ่มให้กดเนาะไอ้ปุ่มตรงนี้คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าที่เครื่องเล่นได้นะว่าเวลากด1ครั้งเนี่ยจะให้มันเปิดทั้ง4บานเลยหรือว่าจะให้เปิดแค่บานคนขับบานเดียวนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีของรุ่นนี้เลยนะแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์เจ้าตลาดบางเจ้าไม่สามารถตั้งค่าได้นะฮะแต่เจ้า MG ทำได้แล้วนะด้านบนมีราวหลังคาสแตนเลสนะฮะดีไซน์สวยงามมากคุณสามารถที่จะไปซื้อตัว rack หลังคาเอาไว้วางของวางกระเป๋าเดินทางเวลาเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะซื้อมาเสริมเพื่อวางของได้นะฮะจะได้ไม่ต้องมาลกลุงลังในห้องโดยสารเนาะมีซันรูฟมาให้นะฮะแล้วก็มีเสาอากาศทรงครีบฉลามมาให้นะฮะทำให้ตัวรถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วหลังคายังเป็นหลังคาสีดำด้วยก็ดูสวยงามดีนะฮะทีนี้มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายเริ่มจากที่ด้านบนเนี่ยด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์เล็กๆนะฮะติดมาให้นะครับผมทำให้รถมันดูมีมิตินั่นเองนะครับผมถ้ามันไม่มีตรงนี้มันจะดูโล้นมากๆนะที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ตรงนี้ก็ทำให้รถมันดูมีมิติมีเหลี่ยมมุมมากยิ่งขึ้นมีไฟเบรกดวงที่3ที่ฝังอยู่ใต้กระจกนะครับกระจกเนี่ยก็จะมีไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะฮะที่ฝาท้ายนะครับก็จะมีโลโก้ GS นะครับติดมาให้ด้านขวานะฮะแล้วก็จะมีโลโก้British Dynamic นะฮะก็คือเป็นค่าย MG นะเขาจะบ่งบอกว่าเขาเป็นค่ายจากแบรนด์อังกฤษนะก็ติดมาให้ที่ด้านซ้ายนะในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นไฟ LED ผสมกับหลอดไส้นะครับผมการดูแลรักษาเนี่ยถามว่ายุ่งยากไหมถ้าเป็น LED มันไม่ได้ขาดง่ายๆนะอย่างไฟเบรกอย่างเงี้ยไฟหรี่มันจะเป็น LED แต่ถ้าเป็นไฟถอยไฟเลี้ยวมันเป็นหลอดไส้ไอ้ไฟถอยไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะขาดบ่อยนะเขาให้เป็นหลอดไส้มาการดูแลรักษาก็ไม่แพงมากนักนะที่กันชนด้านล่างก็จะมี parking sensor นะฮะเอาไว้กะระยะถอยจอดนะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับเอาไว้ดูภาพด้านหลังนะฮะว่ามีสิ่งมีชีวิตเดินผ่านมีสิ่งของวางอยู่ไหมนะฮะเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดเนาะและไอ้กล้องมองหลังตรงนี้ยังมี guideline ให้ด้วยเวลาเราหักพวงมาลัย guideline มันจะหักเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะฮะทำให้เราเข้าซองได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของสีสันโดยรวมนะฮะสภาพสีค่อนข้างโอเคเรียบร้อยมากมีรอยเบียดบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างประตูด้านซ้ายเนี่ยประตูหลังด้านซ้ายเห็นไหมก็จะมีรอยเบียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวทางห้างสินว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะแล้วก็มีรอยขนแมวบางๆทั่วคันเลยนะครับเดี๋ยวทางเรา54นิวัฒน์จะขัดเคลือบสีให้นะฮะคุณไม่ต้องกังวลนะถ้าสนใจคันนี้นะครับผมเดี๋ยวในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องโครงสร้างนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและมันมีสมรรถนะดีแค่ไหนตามไปชมที่ห้องเครื่องครับ ทีนี้เรามาชมเครื่องยนต์ของเจ้า MG GS 1.5 Turbo คันนี้นะครับผม คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะฮะ เครื่องยนต์ไม่ใหญ่มากนะ แต่พ่วงมาด้วยเทอร์โบชาร์จนะฮะ เทอร์โบชาร์จก็ลูกไม่ใหญ่หรอกนะครับ แรงม้าของเขาอยู่ที่ 167 แรงม้า PS นะฮะ ทำงานที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับในส่วนของแรงบิดนะฮะแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรทำงานตั้งแต่ 1,400 จนถึง 4,400 รอบต่อนาทีนะครับผมแรงบิดมาแบบสม่ำเสมอกันตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบกลางเหลือบๆปลายนะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะทำให้อัตราการเร่งแรงต่างเนี่ยทำงานได้แบบ smooth นะครับผมมาพร้อมระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ Dual Clutch 7 Speed นะฮะระบบ Dual Clutch ของ MG GS เนี่ยจะต้องบอกข้อด้อยก่อนนะฮะข้อด้อยของรุ่นนี้เนี่ยไอที่เกียร์เป็นแบบ Dual Clutch เนี่ยคือสมองกลที่สั่งงานเกียร์เนี่ยมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะฮะเวลาเราจะเร่งแซงบางครั้งมันก็ไม่มานะครับผมบางครั้งมันก็มานะฮะคือบางทีเนี่ยจะเร่งแซงเนี่ยกดคันเร่งไปแล้วแต่รถไม่ไปนะครับบางครั้งกดไปแล้วรถไปเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะผมคือไปอ่านในกลุ่มมามันมีวิธีแก้อยู่ก็คือเอารถเนี่ยเข้าศูนย์ไปอัพเฟิร์มแวร์ไอ้กล่องสมองกลนะฮะแล้วมันจะดีขึ้นนะฮะอันนี้คือไม่แน่ใจนะถ้าท่านใดมีความรู้นะฮะเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกลูกค้าที่สนใจด้านล่างได้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยที่ไปลองมาเนี่ยเวลากดคันเร่งไปเนี่ยคือบางทีมันก็มาบางทีก็ไม่มานะฮะอันนี้อาจจะเป็นจุดด้อยของรุ่นนี้เลยก็ได้นะฮะแต่ว่า Dual Clutch นะฮะอีกข้อหนึ่งที่ต้องคุ้นชินกับมันก็คือเวลาเราขับในเมืองเนี่ยขับในรอบความเร็วต่ำเนี่ย มันจะมีอาการกระตุกกระชากนิดๆหน่อยๆนะครับผมทำให้เวลาเราขับในเมืองรถติดๆเนี่ยอาจจะมีอาการหงุดหงิดบ้างนะเพราะว่าการเปลี่ยนเกียร์การสับเกียร์อะไรของแบบ Dual Clutch เนี่ยมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะอันนี้คือมันเป็นนิสัยของเกียร์รุ่นนี้นะฮะก็ต้องทำความคุ้นชินทำความเข้าใจกับเขาหน่อยนะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิดอันนี้ก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าเวลารถติดๆในเมืองเนี่ยมันจะทำให้อารมณ์คุณแบบอารมณ์ร้อนอ่ะมันหงุดหงิดอ่ะแบบเวลาเหยียบนิดๆบึ้งบึ้งบึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันนะก็เข้าใจมันหน่อยนะในส่วนของโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างคันนี้โครงสร้างเดิมนะไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะครับฝากระโปรงเดิมแก้มข้างเดิมคานหน้าเดิมฝากระโปรงไม่เคยมีการซ่อมสีนะครับไม่เคยมีการถอดเลยนะคันนี้สภาพโครงสร้างเนี่ยคือเดิม 100% นะครับนี่สำหรับด้านหน้านะในส่วนของด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะด้านข้างประตูซอกประตูต่างๆเดิมๆไม่เคยมีการพ่นสีทำสีนะครับผมคันนี้ยังเป็นสีเดิมจากโรงงานอยู่นะคือเป็นสีเดิมๆจากโรงงานไม่เคยมีการถอดแกะซ่อมต่างๆนะฮะรอยอาร์คของตัวกระดูกงูอะไรต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคันนี้สภาพดีมากๆนะในส่วนของหลุมอะไหล่นะฮะ หลุมอะไหล่ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดไอ้ตรงนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะดูหลุมอะไหล่ได้นะครับ นี่นะจะมีตัวถังด้านล่างนะคุณจะเห็นตัวถังตรงนี้อันนี้คือของเดิมมันจะไม่มีการพ่นสีอะไรมานะครับผมรถภายนอกสีส้มก็จริงแต่หลุมอะไหล่ต้องไม่ใช่สีส้มนะฮะอันนี้คือของเดิมจากโรงงานและข้อดีของรุ่นนี้ก็คือยังได้ยางอะไหล่อยู่นะฮะยางอะไหล่ตรงนี้เป็นยางใส่ทดแทนนะไม่ได้ใส่แบบใส่แทนกันได้คือใส่ทดแทนเพื่อที่จะไปร้านป่ายางนะครับเพราะว่ามันเป็นยางที่เป็นยางฉุกเฉินใช้ความเร็วได้ไม่สูงมากนักนะฮะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเป็นยางอันเล็กๆนะครับผมก็คือแค่ใส่เพื่อไปร้านปะยางนะและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือจะมีถาดใส่ของไอ้ถาดใส่ของตรงนี้มันจะแบ่งเป็นช่องเป็นสัดส่วน นะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากจะวางรองเท้าจะวางของจิปาถะอะไรก็แล้วแต่นะมันจะเป็นสัดส่วนมากๆเพราะว่าเขาทำช่องเป็นช่องไว้ให้หมดแล้วนะตรงนี้ถือว่าผมชอบนะดีมากนะครับเป็นพลาสติกด้วยไม่ใช่ไม้อัดไม่ใช่แบบเป็นแบบวัสดุที่มันไม่แข็งแรงอันนี้คือแข็งแรงมากนะฮะแล้วก็มีแผ่นปิดให้อีกชั้นหนึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะคันนี้โครงสร้างเดิม 100% นะฮะอันนี้ฟันธงเลยนะครับผมเพราะว่าผมดูตรวจสอบมาหมดแล้วนะฮะคันนี้โครงสร้างสวยนะเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูภายในดีกว่าว่ามีอะไรใช้บ้างนะครับเดี๋ยวตามไปภายในครับ ทีนี้เรามาอยู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะฮะเราเริ่มจากเบาะแถวที่ 2 กันก่อนนะผมเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับนะฮะคือระดับแรกเนี่ยเขาจะระดับ fix เอาไว้ประมาณนี้นะฮะคือเวลานั่งเนี่ยจะรู้สึกไม่สบายมากนักเพราะว่าหลังมันจะค่อนข้างตรงนิดนึงนะฮะแนะนำว่าถ้าคุณนั่งโดยสารเนี่ยปรับระดับเบาะให้ลงไปอีก1ระดับนะฮะคือระดับนี้มันจะทำให้คุณนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าพนักพิงอะไรเนี่ยมันจะ เอียงประมาณ 45 องศานะฮะเวลานั่งเนี่ยคือมันจะพอดีกับสัดส่วนเราอ่ะมันจะไม่เมื่อยมันจะไม่ต้องเกร็งตัวแผ่นหลังเราเนาะเวลานั่งก็จะรู้สึกสบายดีนะฮะแล้วก็วัสดุที่หุ้มมาเป็นหนังสังเคราะห์นะครับไม่ใช่หนังแท้นะเป็นหนังสังเคราะห์นะฮะก็คือหนังเทียมนั่นแหละนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็มีความแข็งของเนื้อหนังนิดนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวการดีไซน์เบาะเนี่ยมันโอบกระชับกับต้นขาเราค่อนข้างที่จะดีแต่นะครับไอตัวปีกด้านข้างเนี่ยมันทำสูงเกินไปนะเวลาเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มก้นเท่าไหร่เพราะว่าตัวปีกเนี่ยมันชันใช่ไหมเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะเหมือนกับตูดเราไปเกยๆกับปีกมันอะแล้วทำให้เราเวลาเรานั่งมันรู้สึกไม่เต็มตูดนะอันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะฮะสำหรับส่วนตัวผมนะแต่ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กหรือว่าต้นขาไม่ใหญ่นะฮะนั่งแล้วอาจจะรู้สึกดีกว่าผมก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองมานั่งดูเนาะในส่วนของเบาะก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีที่พักแขนให้พร้อมที่วางแก้วน้ำนะฮะมีที่วางแก้วน้ำมีที่พักแขนมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆไอช่องแอร์ตรงนี้สามารถปิดและเปิดแรงลมได้อย่างเดียวนะก็จะมีไอปุ่มหมุนๆให้ตรงนี้นะฮะอันนี้คือปิดอันนี้คือเปิดนะมีแค่นี้นะครับไม่สามารถปรับอุณหภูมิอะไรได้เนาะมีไฟส่องสว่างให้ด้านหลัง1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็มือจับประตูตรงนี้นะครับเป็นสีดำเป็น no black นะเป็นสีดำเป็น no black นะฮะส่วนมือเปิดเป็นสีเทาด้านๆนะครับที่พักแขนตรงนี้หุ้มหนังมาแต่ด้านในไม่มีบุนุ่มอะไรมาเลยนะคือเป็นพลาสติกนะเนี่ยเคาะได้ยินเสียงปอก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 นะเป็นพลาสติกนะฮะแต่ว่าตรงที่พักแขนเนี่ยเอาหนังมาหุ้มไว้เฉยๆด้านในไม่บุนุ่มอะไรทั้งนั้นนะฮะตรงนี้จะบอกว่ามันจะดีก็ดีมันจะไม่ดีก็ไม่ดีนะอันนี้คือแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับผมก็พูดตามเนื้อผ้าที่เห็นนะก็ประมาณนี้นะสำหรับแถวด้านหลังนะเดี๋ยวไปดูแถวด้านหน้ากันว่ามีอะไรใช้บ้างตามด้านหน้าครับ ทีนี้เรามาดูแถวด้านหน้ากันนะครับผมในส่วนของเบาะเนี่ยการดีไซน์ก็จะคล้ายคลึงกับเบาะแถวหลังนะฮะแต่ว่าตัวเบาะมันจะดูใหญ่กว่านะครับไอสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือตัวปีกเบาะตรงนี้เนี่ยมันทำไว้ค่อนข้างที่จะชันนะฮะตรงนี้ผมพอจะเข้าใจว่าทาง MG เนี่ยน่าจะทำออกแบบมาเพื่อที่ว่าจะให้มันโอบรัดกับต้นขาของเราเวลานั่งแล้ว เวลาเข้าโค้งเวลาขับเนี่ยมันจะรู้สึกกระชับรัดต้นขานะฮะแต่นะครับถ้าคุณเป็นคนตัวใหญ่อย่างที่แจ้งไปคือต้นขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเวลานั่งแล้วเนี่ยมันเหมือนกับไม่เต็มก้น เพราะว่าเวลาคุณนั่งไปเนี่ยคุณต้องมาเบียดกับตัวเนื้อเบาะตรงเนี้ยทำให้แบบมันรู้สึกไม่สบายอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะเนี่ยคือมันชันเกินไปเห็นป่ะมันชันมากมันชันมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็แล้วแต่สรีระของแต่ละท่านละกันเนาะผมไม่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แล้วแต่สรีระของแต่ละท่านแต่ส่วนตัวผมตัวใหญ่นะผมต้นขาใหญ่เวลานั่งรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่นะครับตัวเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางสำหรับคนขับ ส่วนคนนั่งข้างปรับมือนะฮะเป็นระบบฟันเฟืองธรรมดานะครับผมในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น 3 ก้านหุ้มหนังนะฮะการตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ MG เลยนะฝั่งซ้ายก็จะมี multifunction นะครับมีปุ่มรับสายโทรศัพท์เนาะส่วนด้านหลังของพวงมาลัยก็จะมี paddle shift มาให้นะฮะเป็นบวกลบตำแหน่งเกียร์นะครับผมเอาไว้ปรับอัตราการทดเองได้นะฮะและสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบนะคืออย่างนี้ นี่นะคือถ้าพวงมาลัยมันตรงๆอย่างเงี้ยอ่ะพวงมาลัยมันตรงๆอย่างนี้นะคุณจะไม่เห็นก้าน cruise control นะฮะ cruise control อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมเนี่ยซ่อนอยู่ตรงนี้อันนี้คือ cruise control ที่ใช้งานโคตรลำบากนะครับผมอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะฮะคือมันใช้งานจะค่อนข้างยุ่งยากมากๆนะฮะแต่ว่ามีให้ก็โอเคมีให้นะครับแต่ว่าปรับให้มันใช้งานง่ายกว่านี้ได้ไหมนะฮะคือถ้าคุณมองจากลักษณะนี้อะถ้าคุณขับเนี่ยคุณมองไม่เห็นก้าน cruise นะไม่เห็นเลยนะครับผมมันซ่อนมิดมากตรงนี้นี่ก้าน cruise อยู่ตรงนี้นะครับผมการสตาร์ทรถก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะครับจะมีปุ่ม start stop ให้นะฮะส่วนด้านขวาของฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเป็นการปรับไฟปรับกระจกต่างๆนะไอหมุนแรกๆไอปุ่มแรกๆคือปรับพับเก็บกระจกข้าง ปรับองศาของกระจกข้างซ้ายขวานะครับส่วนตรงกลางก็เป็นปรับไฟหน้านะฮะมีโหมด auto มาให้คือเปิดปิด auto ให้นะจะมีเซ็นเซอร์จับแสงนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าและหลังนะครับปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าได้ ปรับแสงหน้าปัดได้นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะครบนะทีนี้เราก็มาดูที่แผงประตูนะผมแผงประตูฝั่งคนขับเนี่ยก็วัสดุเดียวกับด้านหลังนะฮะแต่ว่าจะมีสวิตช์กระจกให้ 4 บานเนาะด้านหน้าเนี่ยฝั่งคนขับจะขึ้นลง auto ส่วนบานด้านซ้ายฝั่งด้านหน้านะฮะจะลง auto อย่างเดียวแต่ขึ้นต้องกดค้างเอาไว้นะผมวัสดุคล้ายๆกันคือสีดำ piano black ที่มือจับประตูนะฮะมือเปิดประตูก็จะเป็นสีเทาด้านๆนะครับผมวัสดุก็จะเป็นพลาสติกมานะที่พักแขนตรงประตูก็จะเป็นหนังหุ้มมานะครับแต่ว่าไม่ได้บุนุ่มอะไรมานะคือเป็นหนังหุ้มพลาสติกมานั่นแหละนะครับผมผิวสัมผัสก็จะแบบแข็งๆหน่อยนะแต่ได้วัสดุที่เป็นหนังหุ้มมานะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะมีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำขนาด 12 บาทให้นะฮะก็วางได้นะผมแก้วน้ำเขาบอกมาไม่แนะนำให้วางมันจะหกนะวางขวดน้ำได้ไซส์ 12 บาทวางได้นะครับผมก็ไม่ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะฮะก็ไซส์เล็กๆนะทีนี้ในส่วนของตรงกลางนะครับเนี่ยไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยนะฮะตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะฮะซึ่งถือว่าหน้าจอใหญ่มากเป็นหน้าจอสีด้วยนะฮะหน้าจอเนี้ย จะควบคุมหลาย ๆ อย่างในตัวรถนะฮะนั่นก็คือจะมีในส่วนของ Entertainment ก่อนนะ Entertainment ก็จะมี FM นะฮะ Bluetooth นะครับผม Telephone ก็คือสามารถต่อบลูทูธที่จะฟังเพลงแล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้นะครับแชร์หน้าจอจากมือถือขึ้นหน้าจอวิทยุก็สามารถทำได้หรือว่าเขาเรียกว่า Mirror Link นะฮะทำได้นะครับมีระบบนำทางในตัวนะฮะคือมัน Entertainment ทุกอย่างมันสามารถทำได้หมดยกเว้นเครื่องเล่น DVD เครื่องเล่น CD ไม่สามารถทำได้นะมันไม่มีช่องใส่นะครับผมเป็นหน้าจอสัมผัสเนาะทีนี้มันยังมีในส่วนของระบบควบคุมต่างๆตั้งค่าต่างๆอีกนะครับผมก็จะมีตั้งค่าในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะฮะเนี่ยเครื่องปรับอากาศคือจะละเอียดมากคือสามารถปรับอุณหภูมิปรับแรงลมปรับทิศทางลมปรับโหมดออโต้ปรับไล่ฝ้าหน้าหลังปรับได้หมดนะฮะปรับได้หมดเลยอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับยังไม่หมดนะฮะยังสามารถที่จะตั้งค่าตัวรถนะอย่างที่แจ้งไปคือคุณสามารถตั้งค่าล็อกประตูได้นะในส่วนของ keyless อย่างเช่นว่าคุณกดเนี่ยต้องการให้มันปลดล็อกแค่ประตูฝั่งคนขับไหมหรือว่าต้องการให้มันปลดล็อกประตูทั้งหมดคุณสามารถตั้งค่าได้นะในส่วนของตั้งค่าล็อกประตูตั้งค่าไฟในรถไฟในเก๋งเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้นะฮะอย่างไฟส่องทางเข้าบ้านเวลาคุณดับเครื่องยนต์เนี่ยจะมีไฟ welcome ที่ไฟหน้าเนี่ยมันจะติดไว้ประมาณ30วินะฮะเขาจะตั้งหน่วงเวลาได้คุณสามารถตั้งได้หรือว่าไฟค้นหาของในรถก็ตั้งหน่วงเวลาได้นะฮะอย่างคุณสามารถตั้งได้จะเอากี่วิต่ำสุด30วิสูงสุด300วินาทีนะฮะคุณสามารถเลือกปรับได้ทุกอย่างนะครับผมเนี่ยนะนี่คือในส่วนของล็อกประตูตั้งค่าไฟนะครับและนี่คือคืนค่าโรงงานเนาะ มันค่อนข้างที่จะโอเคนะมีระบบแจ้งเตือนในที่นี้คือไฟรูปเครื่องโชว์คุณไม่รู้จะทำยังไงคุณเข้าวิทยุนะฮะจะมีข้อความนะฮะเป็น อะไรอ่ะคล้ายๆคู่มือนะเป็นคู่มืออิเล็กทรอนิกส์นะอยู่ที่หน้าจอเนี้ยคุณสามารถที่จะอ่านข้อความเบื้องต้นได้ว่าควรต้องทำยังไงนะครับผมเนี่ยอย่างไฟรูปไฟถุงลมนิรภัยโชว์ขึ้นมามันคืออะไรคุณก็มานั่งอ่านได้นะฮะคล้ายๆคู่มือฉบับย่อนะที่อยู่ในเครื่องเล่นนะครับซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะทีนี้นี่คือวิทยุนะฮะยังไม่หมดนะมันสามารถที่จะต่อ Wi-Fi นะมี App Store ให้ใช้นะฮะดูข้อมูลการขับขี่ได้ดูรูปภาพได้ต่อ AUX ได้ติดต่อศูนย์บริการได้ดูวิดีโอได้คือมันทำได้หลายๆอย่างนะฮะวิทยุตัวนี้แต่ว่ามันจะมีในส่วนของระบบซิมการ์ดนะฮะมันจะมีระบบซิมการ์ด 3G อะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องไปติดต่อศูนย์บริการนะมันต้องเป็นการจ่ายรายปีอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเท่าที่ทราบมาคือมันเป็นซิมการ์ดเสียบเข้าหลังเครื่องอ่ะแล้วก็จ่ายค่าบริการเป็นรายปีนะฮะอันนี้ต้องไปถามศูนย์บริการเอาว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมอันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมจากเจ้าของเก่านะฮะอันนี้ไม่ชัวร์นะในส่วนของระบบนำทางนะฮะระบบนำทางตรงนี้ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะฮะคือสามารถที่จะพอดูเส้นทางได้นะฮะสามารถที่จะพอดูเส้นทางได้ว่าข้างหน้ามีทางเลี้ยวยังไงอะไรยังไงบ้างนะฮะแต่จะ ให้มันนำทางเลยจริงๆเนี่ยผมมองว่า มันยังไม่ค่อยอัปเดตมากเท่าไหร่นะอย่างเส้นทางใหม่ๆทำถนนใหม่อะไรเงี้ย Google Map เนี่ยเขาจะอัปเดตตลอดนะฮะแต่ว่าวิทยุตัวนี้คุณต้องคอยที่จะกดตรวจสอบหาซอฟต์แวร์อัปเดตใหม่เรื่อยๆนะหรือว่าต้องเข้าไปที่ศูนย์บริการเพื่อที่จะอัปเดตนะฮะตรงนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะใช้ระบบนำทางของเครื่องเล่น หรือว่าจะใช้ในส่วนของโทรศัพท์มือถือหรือว่า Google Map อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจนะครับผมอ่ะทีนี้ในส่วนของเครื่องเล่นประมาณนี้ถัดลงมาด้านล่างนะฮะตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมปุ่มเป็นปุ่มจริงนะฮะก็คือเป็นปุ่มของการควบคุมเครื่องเล่นนั่นแหละแล้วก็ระบบปรับอากาศต่างๆเนาะมันสามารถที่จะสัมผัสได้ที่หน้าจอมันก็ยังมีปุ่มจริงให้ใช้ด้วยนะฮะสำหรับท่านสูงอายุผู้สูงอายุแรงต่างเนี่ยชอบปุ่มแบบนี้มากกว่าก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับถัดลงมาเป็นปุ่ม central lock แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินนะฮะซึ่งซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะผมมองว่ามันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเวลาฉุกเฉินจริงๆแต่ต้องกดสัมผัสเร็วๆอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยคือบางทีคันเกียร์มันบังนะมันคันเกียร์มันบังเนี่ยเวลากดมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะทีนี้ถัดลงมาด้านล่างนะฮะการตกแต่งก็จะเป็นสีดำ piano black ดูหรูหราดูไฮโซมากนะครับฐานเกียร์นะฮะก็จะเป็นสีเงินนะครับผมมีถุงหนังหุ้มมานะฮะหัวเกียร์ก็จะเป็นหนังด้วยนะครับเดินเส้นด้วยโครเมียมสวยงามเนาะเกียร์เป็น Dual Clutch 7 Speed นะฮะ Dual Clutch 7 Speed มีโหมดบวกลบให้มีโหมดสปอร์ตมีโหมดพื้นผิวถนนลื่นให้ใช้นะฮะคือเกียร์ W เนี่ยนะคือมันจะมาเวลาเราใส่เกียร์ W เนี่ยก็คือเกียร์มันจะปรับลงมาเกียร์ต่ำสุดนะฮะเพื่อขับเคลื่อนในถนนที่มันลื่นๆหรือว่าพื้นผิวหิมะนะฮะอันนี้เขามีมาให้นะคุณสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับเมืองไทยได้นะอย่างเช่นว่าเจอถนนที่มันมีโคลนเต็มพื้นถนนหรือว่าถนนมันเปียกน้ำแล้วมันลื่นๆน่ะเกียร์ W ช่วยได้นะคุณสามารถที่จะขับเคลื่อนผ่านตรงนั้นไปได้เนาะแต่ว่าก็ยังมีสามารถที่จะทดเกียร์เองได้ด้วยนะฮะมีโหมดบวกลบให้ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคให้มานะครับ Dual Clutch ของ GS 1.5 Turbo เนี่ยอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะฮะคือเกียร์กล่องสมองกลมันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เนาะเวลาเราต้องการเร่งแซงบางครั้งมันก็ไม่ตอบสนองตามใจนะฮะบางครั้งมันก็มาไวนะฮะอันนี้ต้องทำความคุ้นชินกับเขาแต่ว่าผมไปอ่านในกลุ่มนะในกลุ่มที่เขาใช้รถรุ่นนี้อยู่เขาบอกว่าให้ลองไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวกล่องสมองกลดูนะฮะอาการเหล่านี้ที่ผมแจ้งไปเนี่ยบางทีมันหายนะฮะคือเฟิร์มแวร์ใหม่ๆเนี่ยมีการอัปเดตปรับจูนนู่นนี่นั่นนะฮะมันทำให้กล่องสมองกลมันฉลาดขึ้นนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะสามารถที่จะไปอัปเกรดได้นะครับถัดลงมาจากเกียร์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมีออโต้โฮให้นะคือหลายๆรุ่นถ้าเป็นปีใกล้ๆกันเนี่ยบางรุ่นที่ราคาใกล้ๆกันยังไม่มีนะแต่ว่า MG GS นะฮะให้มาแล้วนะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับมีระบบการลื่นไถลคุณสามารถปิดได้นะ Traction Control นะฮะคุณสามารถปิดได้มีที่วางแก้วน้ำที่พักแขนนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีปลั๊ก USB และ AUX ให้เสียบนะครับผมคุณสามารถเชื่อมต่อเพื่อจะเปิดเพลงดูเครื่องฟังเพลงอะไรต่างๆได้จากตรงนี้นะฮะคือเชื่อมต่อผ่านเครื่องเล่นนะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนด้านบนนะฮะเป็นออปชันที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือหลังคาสลูปนะฮะจะมีม่านบังแดดที่ใช้มือเลื่อนเอานะฮะแต่ว่ากระจกตรงนี้คุณสามารถที่จะบิดนะบิดเพื่อเปิดหลังคาสลูปได้นะครับผม การเปิดก็จะเป็นแบบบิดนะบิดไปทางซ้ายคือเปิดบิดมาทางขวาคือปิดนะแต่ถ้ากดปุ่มตรงกลางคือเป็นการยกกระจกเพื่อระบายอากาศภายในนะฮะเนี่ยกดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับมันก็จะยกกระจกขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะเอาอากาศภายในเนี่ยไหลออกข้างนอกนะเป็นการถ่ายเทอากาศนะครับผมมีไฟส่องสว่างให้นะฮะมีไฟส่องสว่างแล้วก็ที่บังแดดก็จะมีไฟส่องแต่งหน้าให้ด้วยซ้ายและขวาเลยนะครับผมเป็นบานสไลด์ด้วยนะเป็นแบบบานสไลด์นะฮะส่วนกระจกเนาะก็จะประมาณนี้กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะคุณไม่ต้องกังวลและแสงจะแยงตานะครับผมมันตัดแสงให้ออโต้เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับฟังก์ชันออปชันภายในนะฮะวัสดุการตกแต่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็ตัดกับสีดำ piano black นะฮะก็ดูหรูหราดูไฮโซนะฮะการดีไซน์ก็จะคล้ายๆตัวเหลี่ยมเพชรนะฮะเป็น diamond cut นะฮะอันแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้ออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้นะ MG GS 1.5 Turbo X Sunroof นะครับผมต้องบอกว่าออปชันด้านในนะฮะและสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะมากระบบรักษาความปลอดภัยเองก็ให้มาจุใจเช่นกันนะครับผมแต่สิ่งที่คุณต้องตัดสินใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อด้อยของเจ้าคันนี้นะอย่างเรื่องแรกนะครับผมในส่วนของเกียร์นะฮะไอ้กล่องสมองกลที่ไม่ค่อยชาญฉลาดเท่าไหร่นะฮะอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดขับในเมืองเนี่ยอาจจะมีน้ำโหได้นะครับเพราะว่ามันจะมีอาการกระตุกกระตุกหน่อยนะฮะคือเกียร์มันไม่ฉลาดอะแล้วก็ dual clutch เนี่ยคือนิสัยของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นอยู่แล้วนะฮะเวลาใช้ความเร็วต่ำมันจะมีอาการกระตุกของการต่อเกียร์อะไรพวกนี้เนาะมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ทำได้ไม่ค่อยดีมากนะฮะและอีกสิ่งหนึ่งนะฮะหลักๆเลยนะครับผมเรื่องของการกินน้ำมันนะฮะ MG GS 1.5 Turbo นะฮะมันกินน้ำมันค่อนข้างที่จะกินมากๆนะครับถ้าคุณใช้ในเมืองนะไม่ถึง10โลถ้าใช้นอกเมืองอยู่แค่10ต้นๆเท่านั้นอันนี้เป็นข้อที่คุณควรตัดสินใจนะครับผมและจุดต่อไปที่เราต้องดูกันนะคือจุดที่เราต้องกังวลนะฮะว่าเราใช้รุ่นนี้เราจะต้องซ่อมบำรุงยังไงนะครับหนึ่งเลยนะฮะรถรุ่นนี้เนี่ยมันมีอาการของการกินแบตเตอรี่นะฮะอย่างเช่นว่าแบตเตอรี่เนี่ยคุณซื้อมาวันนี้ปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะปีครึ่งถึง2ปีถึงจะต้องเปลี่ยนแบตจะเสื่อมสภาพแต่รุ่นนี้เนี่ยบางทีไม่ถึงปีมันก็เสื่อมสภาพแล้วคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่คุณควรต้องคิดนะฮะในการที่จะตัดสินใจซื้อคันนี้นะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอะไหล่นะครับผมเวลาคุณเข้าศูนย์นะฮะเกิดว่ารถเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่ต้องมีการซ่อมแซมนะฮะเวลาเราเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงนะฮะอาจจะต้องรออะไหล่ค่อนข้างที่จะนานกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับผมอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆท่านเนี่ยกังวลนะฮะอันนี้คือผมแจ้งเป็นข้อมูลไปเลยนะจะได้เคลียร์กันนะจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันนะฮะเราก็ซื้อขายกันแบบใสๆกันเนาะถ้าสนใจคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจฟังก์ชันดีสมรรถนะดีระบบรักษาความปลอดภัยดีนะครับแต่สิ่งที่ต้องกังวลผมได้แจ้งไปแล้วนะฮะคุณลองคิดดูแล้วกันเนาะว่าจะตัดสินใจซื้อคันนี้ไหมราคาคันนี้อยู่ที่ 569,000 บาท รถปีโมเดล 2018 จดทะเบียน 2019 เลขไมล์ 20,300 กิโลนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 090-101-1019 หรือจะแวะมาทดลองขับ มาสัมผัสคันจริง มาลองเล่นออปชั่นของเขาจริง ๆ ได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้กดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ กด Subscribe สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รถยนต์ใหม่ๆที่เรามาแนะนำกันเนาะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ